มาทำผมให้คุณไม้กัน
ผมก็จะร่วงแล้วเนี่ย
เธอชอบไหมเป๊กกับปุ๊กวันนี้นะคะ เราจะมาทำผมให้คุณไม้กันดูซิจะรอดหรือร่วงรังแคร่วงเลยนะ
ยังแค่ขนหมาเนี่ยขนหมาเนี่ย
<laughs> ขั้นตอนต่อมานะคะ แล้วก็
ฉีดแม่นเลยดิ
หัวมันเป็นอะไรไม่รู้ว่าไหม
หัวมันเบ้หมดแล้ว
เออหัวมันเบ้อยู่ก็รู้ฮะ
ออกไปที่ทางที่คุณต้องการนะครับ
หรือไปที่ไม่ต้องการ
มันก็จะไปทางนั้นเลยอะถาวร
ทำไมคนอื่นทำแล้วเธอไม่ร้อนอ่ะ
เขาไม่ได้เป่าลงหนังหัวเงี้ยเธอมีทรงในใจหรือยังเนี่ยหรือว่าเป่าไปเรื่อย
มีเขามีดิไม่พูดงี้ได้ไงอ่ะไม่ต้องอดทนนะไม่ต้องอดทนนะ
ไม่ต้องอดทนนะ
ร้อนร้อน
แป๊บเดียวมันพองแล้วรสมากเลย
ผมก็จะร่วงแล้วเนี่ย
ผมก็จะร่วงแล้วเนี่ย
ไม่นี่เป็นน้ำเกลือที่ช่างเขาใช้กัน
ช่างเขาคงไม่ใช้น้ำเกลือที่หมดอายุหมดอายุหมดอายุหรอก
หมดอายุแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดมาครึ่งปีแล้วเนี่ย
แค่ครึ่งปีเอง ต่อมาเราจะหนีบค่ะซื้อมาใหม่เลยเพื่อเธอ
อ๋อ
เงินก็ไม่เก็บ
อันนี้ระวังด้วยเพราะว่ามันจะใกล้หน้าผากมาก
ไม่ต้องกลัวเขาไม่ได้ทำอะไรเธอเจ็บสักอย่างเขาไม่ได้ทำอะไรเธอเจ็บสักอย่างเขาไม่ได้ทำอะไรเธอเจ็บสักอย่าง
เจ็บมาจนไม่รู้จะว่าไงเนี่ยเจ็บมาจนไม่รู้จะว่าไงเนี่ย ร้อนร้อน
รอร้อนแป๊บนึง
ไม่ต้องนานมาก เขาเป่าเสร็จรู้สึกไข้จะขึ้นเลย
ทำไม
แล้วก็อยู่ความร้อนมานานเกินไปแกโอ้โห
เธอพูดเกินไป
หัวเขาร้อนหมดแล้วเนี่ย
เห็นลูกค้าร้านไหนหน้าทรมาน
ขนของผมก็จะร่วงเลย
ข้างหน้า
ประมาณนี้แหละ
อุ้ยเขาทำเก่งจังเขาทำเก่งนะเนี่ยเธอหลอกเราตั้งเยอะตอนแรกเมื่อกี้หน้าตาน่าเกลียดเลย
บ้าเดี๋ยวเธอใส่แว่นแล้วเธอจะอึ้ง โอเคนะมีทิศทางที่ดี
ถ้าไม่สวยแปลว่าไม่ได้ตัดผม ยกโคน
ต้องยกโคนไว้มันจะแป้ ก็เป็นสุภาพบุรุษไทยแลนด์นะฮะลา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 คุณชัยมาเองคุณชัยเพชรพืช
เฮ้ยเขาทำเก่งนะงานเข้าได้ปุ๊กลุกรับแต่งหน้าทำผมผู้ชาย
แต่ตรงนี้ต้องดึงออกมาหน่อยดึงออกมานิดนึงมันจะมีเส้นดื้อไหม
เส้นดื้อยัง
ประมาณนั้นใช้ความรู้สึกในการทำ
ไหนมองกล้องสิ
มีไหมความรู้สึกอ่ะ
เขารักเธอ
โอ้ย
นี่หล่อเลยหน้าผมบายปุ๊กลุก เธอชอบไหม
ชอบ
เธอชอบไหม
ชอบชอบ
กี่คะแนน
10
เต็มร้อยไม่เหรอเมื่อกี้
เต็มร้อยเต็มร้อยเนาะเธอเต็มร้อยเขาว่าเขาทำผมเธอดีที่สุดตั้งแต่เธอเคยมีผมแล้วทำเองมาเลยชอบไหม
ไปให้ดี เป๊ะกับปุ๊กชอบครับผมมี10ให้10มี100ให้100มีพันให้พันเย่